สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะฮะตอบคำถามพี่ท่านนี้นะครับอยากเห็นรอบๆบ้านสวนหลังนี้เนาะนะครับแล้วก็พี่ๆอีกหลายท่านที่คอมเมนต์อยากเห็นบ้านแบบเต็มๆนะฮะวันนี้พามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขออภัยด้วยนะฮะที่แบบคลิปแบบพาดูบ้าน หลายรอบเหลือเกินนะครับแต่ก็เป็นข้อมูล ตัดสินใจนะฮะสำหรับบ้านสวนที่นี่คือบ้านสวนโซล่าเซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีผมทำกันศาสตร์เพิ่มเติมพี่ๆหลายท่านอาจจะยังไม่เห็นแล้วก็มีสแลนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงเทหินข้างหน้าบ้านนะครับนี่ งบประมาณ สองแสน ต้นๆไม่รวมระบบไฟโซล่าเซลล์นะฮะระบบไฟโซล่าเซลล์ก็ถ้ารวมแล้วก็รวมทั้งหมดยิบย่อยเลย สามแสน กว่าบาทนะครับได้นะครับในบ้านหลังนี้ทั้งเดินหลอดไฟคอน sumer ต่างๆนี่ผมติดตั้งเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ครัวนะครับมีครัวครัวเนี่ยแล้วก็อายุที่ไอระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ยผมทำมาสี่ปีนะครับไม่ได้แบบทำพรึบเดียวหมดอ่าเสร็จเพราะว่าเราทำตามงบประมาณนะฮะอันนี้ห้องครัวครับห้องครัวระแนงนะครับแล้วก็สีเนี่ย ฉาดเฉดต่างกันเพราะว่ามันมีเหลือก็เลยเอามาทาให้แบบให้มัน ทาให้ด้วยเลยนะครับอันนี้ครัวเนาะในครัวมีตู้เย็นนะฮะแล้วก็เครื่องซักผ้านะครับฝั่งนี้ประมาณนี้ครัวนะครับ นะฮะ อันนี้ครัวแล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นข้างหน้าเพิ่มเติมตรง กันแสงนะครับกันแสงสแลน กรองแสงนิดนึงนะครับ แล้วก็เทตัวหิน นะครับหน้าบ้านตรงนี้เพราะว่าหินน่ะมันมีเหลือจากการที่แบบสร้างบ้านมาหลายปีหินทับถมกันเหลือก็เลยโกยโกยออกมานะครับแล้วก็มาเทตรงนี้ไม่ได้จัดอะไรให้มันแบบ สวยงามมากแต่ว่าเอามาเทก็มีกรอบให้เขานะครับตรงนี้ ครับทางขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ระเบียงบ้านนะครับเดี๋ยวพาดูข้างบนก่อนนิดนึงนะครับ ระเบียงบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับราวจับใช้เหล็กสองคูณหนึ่งนะขนาดสองคูณหนึ่งนะครับ ราวจับนะครับแล้วก็ระบบไฟเนี่ยไว้ข้างนอกระบบโซลาร์เซลล์ ในบ้านครับผม ในบ้านนะฮะหนึ่งห้องนอนนะครับติดแอร์ด้วยนะระบบโซลาร์เซลล์บ้านโซลาร์เซลล์นี้ติดแอร์นะครับหนึ่งห้องนอนนะครับแค่นั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับบ้านปูกระเบื้องมันเป็นบ้านปูนนะครับบ้านปูนแล้วก็กำแพงเนี่ยเป็นปูนหมดเลยนะครับสังเกตว่าติดม่านแล้วนะครับเพิ่งติดม่านอะไรก็คงคือเรียบร้อยแล้วแหละนะครับติดม่านติดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับแบบอินเวอร์เตอร์เท่านั้นถ้าใช้กับระบบโซลาร์เซลล์เพราะว่าไม่กระชากไฟประหยัดไฟนะครับบริหารเอาผมเปิดทั้งกลางวันกลางคืนได้ขึ้นอยู่กับเราด้วยคนใช้อ่ะบริหารไม่ได้เปิดเย็นมากพี่กลางวันยี่สิบหกองศากลางคืนผมก็เปิดยี่สิบหกองศาแค่นั้นให้แบบเย็นๆสบายนอนแบบสบายๆนะครับไม่ได้เย็นจัดมากนะครับพื้น แบบนี้นะครับ อ่านี่ห้องนอนนะครับห้องนอน แล้วก็ข้างนอกครับนะฮะระบบระบบไฟอยู่ข้างนอกนะครับมีการทำกันศาสตร์ตรงนี้ กันฝั่งนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาแผ่นใสแต่ว่าแผ่นใสเนี่ยมันไม่กรองแสงอ่ะ ยังไงก็มีแสงเข้ามานะครับมันกันสาดได้แต่ว่าแสงกันไม่ได้นะครับก็เลยเอาแบบลอนคู่ไปเลยนะครับ มีเศษเหล็กเหลือก็เอามาทำแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมนะฮะตรงนี้แล้วก็บัง กันตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือตรงระเบียงเนาะระเบียงบ้านเนี่ยจะมองเห็นรอบบ้านเลยครับ นะครับรอบบ้านสวนเลยนะฮะ ช่วงนี้แห้งๆนะครับข้างหน้ามีสีสันแต่งด้วยดอกทองอุไรนะครับ พื้นเนี่ยเป็น พื้น ไม้เทียมนะครับไม้เทียมเชอร่านั่นแหละไม้พื้นโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะเอามา ปูเป็นระเบียงหน้าบ้านไปเลยนะครับให้ แบบสำเร็จไปเลยนะครับตีฝ้านะครับทั้งข้างในข้างนอกนะฮะบางจุดนะครับอันนี้เพิ่งทำใหม่ไม่ได้ตีนะฮะผมบังใหม่ที่หลังนะครับบังกันศาสตร์นะครับไม่ได้ตีตรงนี้นะครับข้างในก็ตีฝ้าเนาะแต่ไฟผมเดินลอยแบบนี้เลยอันนี้เดินเองไม่ซีเรียสความอันนี้นะครับเดินลอยแบบนี้เพราะว่าไม่ได้ฝังมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ อืมเดี๋ยวไปดู จากข้างนอกกันนะครับอ่ามุมข้างนอกเป็นทรงจั่วเดิมเนี่ยเป็นโมเดิร์นผมรื้อใหม่ renovate เป็นทำให้เป็นทรงจั่วคือ แล้วก็ ทำโครงสร้างให้รองรับแผงด้วยนะครับอันนี้ด้านนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ทำตามงบประมาณนะฮะทำมาเรื่อยๆนะครับอันนี้บ้านสวนก็คือบ้านที่อยู่เลยบ้านอยู่ที่สวนเลยนะครับ อยู่ที่นี่เลยไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะฮะก็เลยใช้โซลาร์เซลล์มาตั้งแต่แรกเนาะใครที่ติดตามบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนมานะครับ เฉดสีนะครับอ่ามะฮอกกานีนะครับ เอาผมเอาตัดกับสีฟ้าก็เป็นเฉดอีกแบบหนึ่งตัวฝ้าข้างบนน่ะจะเป็นสีขาวมะฮอกกานีมะฮอกกานีก็คือน้ำตาลแดงอ่ะนะครับมันก็จะตัดกับฝ้าดีสวยดีเหมือนกันฝ้าข้างบนสีขาวเนาะ นะครับ นะ เป็นบ้านพื้นสำเร็จนะครับยก ขึ้นมาจากพื้นนะครับไม่ได้ติดพื้นเนาะแบบนี้ครับพี่นะฮะ อ่าอันนี้ตัด ตัดกับสีขาวนะครับอันนี้ก็คือแสงมันอันนี้หน่อยนะครับนี่ครับ มันก็จะดูตัดกันเลยนะครับ สีของไม้ฝายเชื้อราตรงนี้นะครับ อันนี้ท่อของสายแผงโซลาร์เซลล์มาขนานกันตรงนี้ นะครับหกแผง จั่วแบบนี้ครับผมนะครับ ห้องน้ำเนี่ยอยู่อยู่นอกบ้านอยู่ฝั่งนู้นห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นห้องน้ำเสร็จก่อนบ้านอีกนะครับเดิมที่แรกผมนอนกระท่อมจุดนี้เป็นกระท่อมแล้วรื้อออกนะครับแต่ก็ทำห้องน้ำก่อนอยู่แล้วนะครับทีนี้อนาคตก็ต่อทำห้องน้ำฝั่งนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้โอเคแล้วนะครับคือห้องน้ำมีเข้าไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสตอนนี้นะครับก็ ใช้ได้อยู่แล้วใช้ได้เข้าเข้าห้องน้ำข้างนอกมาโดยตลอดนะครับบ้านสวน นะฮะ นี่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับยึดแขวนตรงนี้ด้านหลังบ้านครับ นี่ครับด้านหลังบ้านเดี๋ยวจะมีชั้นนะครับ ทำที่ขึ้นไปสำหรับเช็ดแผง service แผงนะครับจะทำเหมือนแท้งน้ำนะครับแล้วยกมาตั้งทำตรงนี้ข้างหลังตรงนี้ นะครับแล้วก็ขึ้น service แผงเช็ดแผงได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอาแผงวางบนหลังคา เราต้องดูแลด้วยนะครับเดิมผมจะไว้ข้างล่างแต่ว่าสังเกตดูครับต้นไม้นะฮะพี่ โตแล้วแผงชุดนี้นะครับชุดปั๊มเนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยต้นไม้ก็บังไอ้นี่เรายืดหยุ่นเอาเราเปลี่ยนแปลงสถานที่วางได้แล้วแต่เจ้าของเลย ผมก็เลยจัดขึ้นบนหลังคาเลย นะครับเพราะบ้านสูงในระดับหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยมีต้นไม้พวกนี้แต่งได้ ตัดแต่งได้มีปัญหาเป็นต้นลำดวนที่ผมปลูกเองฮะต้นลำดวนมะละกอซึ่งยังห่างอยู่นะครับคือพวกนี้ตัดได้ แล้วก็หลังคาเนี่ยทิศใต้เลยนะครับทิศใต้เลยเนาะ อ่าเป็นแนวตัดสินใจครับตอนนี้ที่ทำมารวมทั้งหมดเนี่ยก็สองแสนกว่าบาทสองแสนกว่าบาทเนี่ยผมเอา เอา ราคาที่แบบทำโครงหลังคาใหม่แล้วนะครับหลังคาใหม่เลยนะฮะค่อนข้างที่จะทำให้แข็งแรงเพราะว่าเราวางแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับ นี่ครับผมโอเคครับผมนะครับหวังว่าก็ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจทำบ้านสวนนะครับอันนี้หนึ่งห้องนอนหนึ่งระเบียงนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับไม่มีห้องน้ำในตัวนะฮะอันนี้ราคานี้นะครับซึ่งแพงถูกผมเองก็ตอบไม่ได้เพราะว่าทำมาเรื่อยๆนะครับทำมาเรื่อยๆและอย่างเอ่อพอเป็นบ้านปูนเนาะเวลาเราติดแอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะมันมันเย็นเร็วดีนะครับมันเย็นเร็วแล้วก็ ยังไงอ่ะเราปูกระเบื้องได้นะฮะก็คือทำบ้านปูนเลยนะครับก็ถ้าเป็นบ้านไม้ก็อาจจะอีกราคาหนึ่งโครงเหล็กอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแตกต่างกันไปแล้วแต่ใครทำได้นะครับยิ่งถ้าเป็นช่างเองค่อยๆทำไปผมว่าก็จะได้ราคาที่ถูกลงกว่านี้นะแต่ระบบไฟเนี่ยก็คือแยกไม่รวมระบบไฟนะถ้ารวมระบบไฟก็ สามแสน กว่าบาทนะครับ เบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆนะครับแอร์เนี่ยต่างหากแอร์ติดผมจ่ายไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทไม่ได้รับติดแอร์นะ แอร์ก็คือให้เขามาติดเลยนะครับจ่ายไปที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทราคาน่าจะเป็นช่วงโปรอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับก็เลยได้ราคานี้นะครับก็ประหยัดไฟครับแอร์ใช้เป็นอินเวอร์เตอร์นะถ้าแอร์สำหรับแบบใช้กับบ้านที่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์อันนี้โซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการไฟฟ้าเข้าถึงเนาะเพราะว่ามันเป็นอยู่ที่สวนนะครับแต่ก็เราใช้ประจำเลยเป็นบ้านหลักเลยโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ